ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมือนี้สิบห้าพี่น้องนะครับ ไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ รับการรับงานเที่ยแรกของปีนะครับพี่น้องเที่ยแรกของปีนะครับพี่น้องของปีนี่นะครับ ของปีนี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ้งว่าเขาจะไปใส่กันครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับไปไปชัยภูมิครับผม
ไปหมู
ถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับหม่องที่เขาสิเล่นครับพี่น้องได้เล่นเล่นแล้วสองเทีย ชุมชนบ้านเมืองเก่า นี่แหละครับพี่น้อง โอ้สนามปาดโอ้เพียงตะกี้เป็นอันนั้นตัวเนี่ยไม่จำได้บ่
เป็นศาลาน้อยซื่อ
เออ
เพิ่นสร้างขึ้นอลังการเลยบัดนี้รถพอจอดถ่ายอยู่
มาทางนี้ผู้ใหญ่อยู่
อ่าครับ นี่ครับพี่น้องครับรูปเหมือนนะครับ รูปปั้นของหลวงปู่ตอนนะครับ พี่น้องที่เพิ่นเบิงแย่งลูกหลานชาวบ้านนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวนำพาพี่น้องว่าพ่อครับอ่าท่านผอครับผมสวัสดีครับท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงครับผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ใหญ่ครับ นี่ท่าน
หลาย
ท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลำพูนสองสีครับ
ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ลำพูนสองสี
เนี่ยท่านผู้ใหญ่สนั่นลุยกันผู้ใหญ่บ้าน
อ่าผู้ใหญ่สนันลุยตันนะครับ
หมู่สิบสาม
โอ
หมู่สิบสาม้
ครับผมครับ
ครับ
วันนี้ที่ถาม
ครับผม
ผอเนาะ
ครับผม
ความเป็นมาของหลวงปู่ตอนเท่านี่ไหมครับผอครับอ่า
การจัดงานนมัสการหลวงปู่ต้อนนี่ถ้ามองย้อนหลังไปนี่ปีที่กำหนดจัดงานเนี่ยถ้านับถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นปีที่สี่สิบแปดแล้วครับ
เป็นปีที่สี่สิบแปดแล้วโอ้ครับ
ครับผมปีที่สี่สิบแปด ซึ่งเขาจัดมาเป็นทุกปีครับเราคือถ้าสิบสามค่ำเดือนสาม สิบสี่ค่ำเดือนสามของทุกปีเนี่ย ที่ต้องมีงานอยู่บริเวณจุดนี้ตลอดครับ
ครับ
พี่น้องในบ้านเมืองเก่าในตำบลบ้านยางในอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ยที่ต้องนัดหมายกันมารวมอยู่จุดนี้ตลอดครับ
ผม ครับ
ผับป้านี่เป็นร้อย
ว่าจำได้ครับ <laughs>
ครับผม <laughs> ครับผม
ต้องถามคุณผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ผับป้านี่เป็นยังไงครับคุณผู้ใหญ่
ป้าป้านี่ปีหนึ่งเนี่ยครับเกือบสามร้อยคณะสามร้อยกองครับ
ผม ผมจำได้ว่าหมอลำมาหอดแล้วนอนบ่ได้ครับผม
สอง ครับ
เพราะว่าอย่างว่าที่ครับ
ปีละ
แต่แต่ละกล่องมานี่สิมีรถแห่มันบ่ครับ <laughs>
ถูกต้องครับมีรถแห่ของมายังอลังการนะครับอ่า
เอ่ออย่างอลังการ
ครับ
อ่าคุณพ่อผู้ใหญ่เลยครับเป็นยังไงครับดีใจบ่ครับงานบ้านเฮา
โอ้ดี ดีใจครับเอ่อมันมาช่วงเป็นโควิดนี่แหละมันก็เลยห่างไปสองปี
อ่า <laughs> ไปสองปีเอาเขาเริ่มต้นใหม่แล้วผมบอกผู้ใหญ่เนาะ
ครับสองปี อ๋อครับครับครับได้ครับ
บอกได้เลยว่าพี่น้องครับผมจำได้ว่าผาป่าเฮานี่มาแต่ละกล่องเนาะคุณผู้ใหญ่
ครับ
มาแต่ละกล่องก็สิมีรถแห่ของแต่ละคนเนี่ย
รถแห่แต่ละคณะ
<laughs> บึ้มบึ้มบึ้มมาเห็นบ่ครับ
แล้วก็สนุกสนานกันนะครับสนุกสนานกันเป็นบุญประจำปี
โอ้ ครับครับพี่น้องครับม่วนอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับ ครับด้วยความศรัทธาของหลวงปู่ต้อนแหละครับพี่น้องก็
อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะครับเนาะ
สนับสนุน ครับ
มานมัสการหลวงปู่ตอนเฮามาเฮ็ดบุญได้
ครับตลอดครับ
ตลอดเนาะตลอดโอ
ตลอดครับ เพราะว่าอาคารหลวงปู่ต้อนนี่เปิดเปิดบริการ
้ย ครับ
ตลอดทั้งวันกลางคืนครับเปิดตลอดครับ
เอา เปิดตลอดบัดนี้ผมถามผอ.ครับ
ครับผม
ตะกี้นี่ผมมานี่หกปีที่แล้วเนาะหกปี
บุกปีได้ครับ
หกน่าจะหกปีเราได้เนาะพอเนาะ
ครับผมครับ
ปีละ
อ่าตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นนุ่มพอเป็นนุ่มหมดเลย <laughs>
ครับผม
วันนี้ไอ้ตะกี้หลวงปู่เฮ้าเนี่ย มันที่เป็น เป็นสังกะสีหรือเป็นยังเนี่ย
แมนครับศาลานั้นเป็นศาลาหลังเก่าครับ
ศาลาหลังเก่า
ศาลาหลังเก่าตัวนี้ทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่นะครับได้มีมตินะครับประชุมปรึกษาหารือกันว่า อ๋อจะสร้างเป็นวิหาร
อ๋อ
ที่ ครอบ หลวงปู่ต้นนะครับเพื่อเพื่อพี่น้องเขาสิมากล่าวนมัสการครับเพราะนั้นก็ได้ลงมือสร้างอยู่ประมาณสองปีปีที่สองนะครับวันนี้
ครับ
ก็ ตอนนี้เขากำลัง
กำลังสร้างอยู่
กับกำลังก่อสร้างกำลัง
อ่า
ต้องการสายทานจากพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ลูกหลานของหลวงปู่ต้อน
ครับ
ซึ่งไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพนะครับขอให้กลับมา
อ่า อ่ามาซอยกันอ่ามาซอยกัน
ซอยกันสร้าง ตรงนี้ไม่ใช่
หรือว่าผู้ใดไม่จิตศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไม่จิตศรัทธานะครับอ่ามานมัสการได้ครับนมัสการหลวงปู่ต้อนนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม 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 ครับ ครับผม
อยู่ที่บ้าน
บ้านเมืองเก่าครับ
บ้านเมืองเก่าตำบล
ตำบลบ้านยางครับ
บ้านย่างครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ครับผม ครับผม
ครับอันนี้เป็น อันใหม่เด้อครับพี่น้องอันนี้เป็นอันใหม่เด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปท้ายข้างนอกให้เบิ้งนะครับ ตะกี้เป็นสังกะสีนะครับพี่น้องครับแต่แต่ผมมาล่ำนะครับเป็นสังกะสี อ่านะครับตอนนี้จะเป็นอันใหม่แล้วนะครับพี่น้อง พอกันครับผมสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมครับผมมาเห็นบุญน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
ตอนเข้าไปโดดครับ
พี่น้องครับมารับงานหมอลำนี่ได้กินนอตเข่าได้ครับพี่น้อง
ครับผม
พ่อเราเลี้ยงเข่าได้ครับเนี่ยครับ
ครับ ขนม
ขนมจีบนั่นนะครับเนี่ยขนมจีบ
ขนมจีบซาลาเปาครับ
อ่า เลี้ยงโดยคุณครู่คือกันครับผม <laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
แม่บ้านผมแม่บ้านผม
อ่าคุณครู่เรานะครับ อ่าขนมจีบด้วยพี่น้องมีหอดซาลาเปา ของแสบด้วยนะครับพี่น้องครับ
ก็นี่เอาซ้ำนี่ก่อนสลับเปาก่อนมือรุ่น
อ่าเอาคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับทั้งสองคนบางว่า มันก็จะเศร้าแล้วล่ะเนาะ
ครับก็ดีจ้าก็ดี
ครับ
ขี้คายไปเรื่อยๆดอก
เพราะว่าปีหกหกมันน่าที่ได้แสดงน่าที่ได้จัดงาน
ครับโอ้ยเอาปีนี้ซะ
เพราะว่ามันมันเปลี่ยนมาสองปีแล้ว
บอเอาปีนี้ซะ <laughs> ตรงนี้ บริเวณนะครับที่หมอลำสิเลนนะครับพี่น้อง สถานที่กว้างขวางมากครับแต่ว่าฮอดมืองานนั้น สถานที่กว้างขวางยังสี่สิแคบไปเลยนะครับพี่น้อง สถานที่ที่กว้างที่สิแคบไปเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ามือนั้นสิมีเทิงหมอลำซิ่งมีเทิงดนตรีมีเทิงรถแห่ผ้าป่าเด้อพี่น้องเด้อ เต็มอื้อลือเลยครับผมอันนี้กับบริเวณ โรงเรียนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น อ่าโอ้อลังการของเขาครับครับ
วิหารหลวงปู่ต้อน
วิหารหลวงปู่ต้อนนะครับอ่า
กำลังก่อสร้างครับ
กำลังก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้อง นะครับพอดีมาเจอโควิดก่อนครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับผอ.นะครับผม
ครับผม
จ้างผมมาตั้งแต่เล่าเป็นหนุ่มตอนนี้เราก็ยังเป็นหนุ่มคือเก่าครับ <laughs> นะครับ จ้างไป ผมมาเล่นกับผอ.สองปีแล้วนะครับเนาะ
ครับสองปีครับ
สองปีแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
ปีนี้ก็เป็นเที่ยวที่สาม
ปีที่สามครับ
เป็นเที่ยวที่สามที่สิ
ครับผม
ที่สิได้มาซอยหลวงปู่เนาะ
ครับผม
ตะกี้หลังคานี่ก็จะเป็นหลังคาเดียวสั้นเดียวเนาะ
งานครับ
หลังคาสังกะสีนะครับพี่น้องแต่ว่าคนหลายครับขนาดนั้นมั้งครับ
คนหลายบ่ต้องห่วงเลย มาศาลละ
<laughs> ครับ
พอมหรสพทุกอย่างชมฟรี
โด ชมฟรีเบิ่งฟรี
ครับเบิ่งฟรีเลยครับ
โดยเฉพาะผาป้าอย่างครับผาป้า
ผ้าป่านี่พี่น้องอยู่ในหมู่บ้านนะครับ อันนั้นคือความศรัทธาหลั่งไหลออกมานี่ประมาณ บ่ต่ำกว่าสามร้อยสามร้อย
สามร้อยเจ้าพี่น้องสามร้อยเจ้าพี่น้อง
สามร้อยต้น แห่จากเจ็ดโมงเช้านี่ฮอดสองทุ่มครับ
ครับ ผมผมหวังว่านะครับปีหกหกเรามันจะเป็นปีแรกแหกหมานนะครับพี่น้องมันจัดมาได้สองปีพี่น้อง
ครับผม
ปีหกหกนี่พี่น้องทำเบิ้งกันรถครับ
ครับผม
<laughs> แห้งสิหลายก็สามร้อยผมว่า
คนล้อมาโดนแล้วครับ
ครับ
ล้อมาโดนพี่น้อง
เอา
ตั้งตารอแล้ว
มี ครับมีโอกาสนะครับพี่น้องเด้อมาเด้อครับเด้ออยู่ที่อ่า เขาเรียกว่าวิหารหลวงปู่ต้อนนะครับ
บ้านเมืองเก่า
บ้านเมืองเก่าตำบลบ้านยางเนาะ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
ครับจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ แล้วพอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม